ผมชื่อ Dream ผมอยากเป็นตากล้องถ่ายภาพยนตร์ แต่ความฝันผมต้องจบลงด้วยน้ำมือของพี่ชายผมเอง
พอใจไงไว้ดิฟ
พอใจอะไรวะ มึงถือไม่ดีเองปะวะ
เฮ้ย
ทำไมมึงทำอย่างนี้ไวะไอ้ Dream
ไม่น่าเกิดเป็นน้องมึงเลยว่ะ
อันนี้เบรกดาว
ใช่ที่มึงให้กูไปแก้ไง
นี่นะ
ยาย
ดูดีอะไรวะ เบรกดาวปะ อ๋อไอ้ดีมาพอดีเลย
อืมงั้นมึงดูดิ
ดีมเนี่ยเอกสารของมึงอ่ะมึงลองดูดิ เฮ้ยดีม
ไอ้ดีม
มึงฉีกเพื่ออะไรเนี่ย
ฉีกทำไม
เฮ้ยมึงฉีกเพื่ออะไรวะ ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่ออะไรวะ
มึงทำบ้าอะไรของมึงไว้ดีม
มีเอกสารแต่ไม่มีกล้อง มันจะถ่ายไง ที่มันเป็นแบบนี้เพราะมึงไม่ใช่หรอ กูไม่น่าเกิดเป็นน้องมึงเลยว่ะ
ไอ้ดีม มึงมาคุยกันหน่อยดิ กูหามึงทั่ว
กูขอโทษเหมือนกัน
ไปด้วยกันดื่มแลคตาซอย
โอเคครับ cut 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 ไอ้บ๊อบ พักเติมพลังก่อนนะครับพ่อ Director of Photography เอารถอะไร
เอารสอะไรก็ได้
เฮ้ย
อร่อยหมดแหละ
<laughs> อย่างนี้ดิวะ นี่เอารส original ไป เป็นไง ทำงานเหนื่อยป่ะวันนี้
เหนื่อยมาก
เออไปไปพักก่อน
ไม่ว่าผมจะทำตัวแย่แค่ไหน ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างทุกการเติบโต
โอเคครับ ต่อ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  เร็วๆหน่อย เดี๋ยวเบรกแตกเฮ้ย